ช่วงนั้นช่วงก่อนที่เราจะทำช่วงก่อนหน้านั้นปูจะขาดหมาเลย หลังจากเราทำ ต้นปี61ชาวบ้านที่เคยออกไปจับปูแล้ว ขาดทุนค่าใช้จ่าย หลังจากปี61ที่เราทำต้นปี4 ถึง 6 เดือนชาวบ้านจับปูได้เพิ่มมาขึ้นเป็น 3-4 เท่า
ในบริเวณที่ติดกับชายทะเลนะคะทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะคะคือจำนวนปูม้าเนี่ยมันลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะเพราะว่าปูม้าเนี่ยเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ย เรามีการลงแรงประมงกันค่อนข้างเยอะนะคะก็ทำให้จำนวนของปูม้าเนี่ยก็ลดลงไปตามลำดับนะคะดังนั้นการที่ชาวบ้านนะคะได้เข้ามารวมกลุ่มกันนะคะเพื่อที่จะจัดตั้งแล้วก็ดำเนินการเรื่องของธนาคารปูม้านะคะก็เป็นการเพิ่มโอกาสนะคะเพิ่มโอกาสในการเพิ่มจำนวนของปูม้าในธรรมชาตินะคะจากเดิมนะคะปูม้าที่มีไข่แก่นอกกระดองที่พร้อมที่จะปล่อยไข่พร้อมที่จะปล่อยลูกแล้วก็ถูกจับไปกินจนหมดนะคะก็ทำให้ลูกปูม้าในทะเลเนี่ยก็เกิดไม่ทัน
นี่คือแม่ปูที่เรารับบริจาคจากชาวประมงที่ออกไปทำการประมงจับปูม้า แม่ปูตัวนี้ก็มีไข่ฟ้านนอกกระดองนะครับนะที่เรานำข้าวมาเพาะฟักตัวนี้ก็เป็น ระยะไข่สีเทาก็ใช้เวลาอีกประมาณสัก2 วันก็จะเป็นไข่สีดำแล้วก็มันจะเขี่ยไข่ในตัวมันเองออกมาตัวขนาดนี้ก็ มันสามารถควักเป็นโลปูม้าได้ ไม่ต่ำกว่า400,000 ถึง 600,000
มหาวิทยาลัยนะคะก็ได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งเพาะพันธุ์หรือแหล่งอนุบาลปูม้านะคะที่เราปล่อยลงไปในลักษณะของการทำเป็นคล้ายๆกับบ้านปลานะคะก็ใช้วัสดุธรรมชาตินะคะลงไปทำในทะเลนะคะเพื่อให้ลูกปูที่เราปล่อยลงไปนะคะมีที่หลบซ่อนแล้วก็มีอัตรารอดเพิ่มขึ้นค่ะ พี่ๆนะคะที่อยู่ในชุมชนก็เข้ามาร่วมกันอย่างเต็มที่นะคะทุกครั้งที่มหาวิทยาลัยเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์มาหรือว่าเป็นอาจารย์พร้อมนักศึกษาเข้ามานะคะก็จะได้รับการต้อนรับจากชุมชนเป็นอย่างดีแล้วก็ทุกอย่างที่เราทำงานร่วมกันนะคะก็เรียกได้ว่าชุมชนเนี่ยให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ทุกครั้งเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะเราได้ลงไปเก็บผลนะคะในลักษณะของการถ่ายเป็นภาพใต้น้ำนะคะเราก็พบว่ามีสัตว์น้ำเนี่ยมาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากแล้วก็ส่วนหนึ่งในนั้นก็คือเป็นปูม้านะคะที่ยังมีขนาดเล็กที่อาศัยอยู่ในบริเวณของ แหล่งอนุบาลที่เราได้ทำเอาไว้นะคะก็นับว่าได้ผลเป็นอย่างดีอัตรารอดของลูกปูม้าที่เราเพาะฟักเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นค่ะ
ถ้าเรามองถึงความมั่นคง ทางทรัพยากร แล้วอาชีพของเรา ในเมื่อติดแม่ปูไข่ขวานกกระดอง มา10ตัว เอาข้าวธนาคารสัก2ตัว เราก็เพิ่มทรัพยากรปูม้าในทะเลได้แบบยั่งยืนครับ